เขาบอกว่าถ้าจะมาเมืองกาญจน์จะต้องมาที่นี่ สวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คครับ ในชีวิตเคยป้อนนมใครไหม
ฮะ ไม่เคยป้อนเคยแต่ดูด
เฮ้ยมาดิ
โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ
นี่มันอยู่ตรงนู้นนี่นี่นะ มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยอย่าแย่งดิอย่าแย่ง อย่าแย่ง Hello นาว ยูซีมี่ นะครับ ยังคงอยู่ที่กาญจนบุรี เขาบอกว่าถ้าจะมาเมืองกาญจน์นอกจากอาหารอร่อยแล้วไปสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วจะต้องมาที่นี่ สวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คครับ
มันเป็นความใฝ่ฝันของอีฉันค่ะ
เห็นรูป
ความใฝ่ฝันอีกแล้วค่ะ
ถูกต้องเห็นรูปนะ ถ้าใครได้เคยเห็นนะครับสวนสัตว์เปิดที่เนี่ยไฮไลท์ก็คือมียีราฟ มารวมๆกันรวมๆกัน
แบบ ยีราฟแบบเยอะๆเยอะๆมาแบบว่ามาลุมเราอย่างเงี้ย
เขาก็จะแบบ มุดเข้ามาในรถแล้วแบบ อย่างเงี้ย
อยากจะแบบป้อนนมเสือ เอ้ย
อยากกินนม
โอ้ยเดี๋ยวไปที่สวนสัตว์กันก่อนวันนี้นัดเพื่อนๆมาด้วย
วันนี้สนุกสนานแน่นอน
ไป อ้าว
แต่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 
เพลงให้คิด อ่ะจบแล้วโอ๊ย
ขอลงก่อนเลยช้ามากเลยคุณพร้อมแล้วที่จะให้โอ้โห
โอ๊ย
เฮ้ยทำไมร้อนจังวะ ไม่ไหวว่ะ
อ่ะก็บอกแล้วว่าร้อน
เฮ้ยมันนี่แดดร้อนอ่ะเอาครีมกันแดดมาหน่อยดิ
นี่จ้า ฉันพกไว้เลยจ้า
ขายแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยฮะ
ไม่คือวันนี้เนี่ยเราเอาดอเราจะต้องแบบป้องกันแสงแดดนะคะจากผิวหน้าและผิวกายด้วยฉันทาหมดเลยเมื่อกี้นี้
ขายแบบไม่ Cielo Blue Light Sunscreen ครับ นี่
อันนี้นะคะเขามีการป้องกันคือ
ชัดๆเลย
SPF 50 PA บวกบวกบวกก็คือสามารถที่จะป้องกันจากแสงแดดแบบนี้นะคะแดดแรงมาก
ครับ
และนอกจากนั้นนะคะเขายังป้องกันแบบพวกแสง blue light ก็คือแสงจากจอมือถือคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเธอทาไปเลยนั่น
หน้าจอ คือและที่สำคัญผมจะบอกเลยนะไม่เหนียวไม่เหนอะไม่อุดไม่ตันและที่สำคัญไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยซึ่งแปลว่าคนท้องใช้ได้แน่นอนฮะ
อันนี้ฉันชอบมากเลยคือพอเราทาไปแล้วอย่างวันนี้เราตากแดดใช่ไหมเหงื่อออกยังไงมันก็ไม่แบบมันไม่ไหลมันไม่แบบเยิ้มยังสามารถสวยอยู่ได้ค่ะ
อ๋อ และที่สำคัญหลายคนแบบเอ้ยทานแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องใส่หน้ากากใช่ไหม social distancing ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันไม่ติดหน้ากากมันไม่ติดหน้ากากเพราะเราจะใส่กันอย่างนี้ฮะ
ค่ะ ดีนะ ไม่ใช่ค่ะ
เอาไปก่อนไม่
ตลกใหญ่เลยนะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเนี่ยปึ๊บ เมื่อกี้ผมเพิ่งทาใช่ไหมปุ๊บก็ไม่ต้องกลัวเยอะเลยเพราะมันไม่ติดหน้ากาก พอถอดมาปุ๊บหน้าเราก็ไม่เละเห็นไหม
โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
โอเคพร้อมแล้วล่ะ
และมันก็ยังป้องกัน PM 2.5 ด้วยฝุ่นนี่มลพิษเธอเดินไปนะไม่มีการคันยิบยิบยิบไม่มีจ้ะ
โอเคมาพร้อมเอางี้ใครสนใจก็ติดต่อตามนี้ได้เลยจ้ะ กลับมาแล้วโอเคไปพร้อมไหมยังพร้อม one two three let's go เฮ้ย ไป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 เฮ้ยเดี๋ยว หันดิหันดิ หมุนหมุนตัว อย่าบอกนะว่า เอมี่คลอเซ็ต
ใช่ค่ะ Amy's Closet นะคะสีใหม่ค่ะ
จะเดินทำไมเนี่ย
นะคะเวลาคุณมาเที่ยวเขาใหญ่หรือมาสวนสัตว์แบบนี้นะคะคุณก็ต้องมีธีมนิดนึงนะคะอ้าวอ้าว
พอแล้วล่ะ
Amy's Closet นะคะสามารถสั่งซื้อกันได้เลยจ้ะ bye <laughs> ชอบปะ
โอ้แม่งขายในรายการตัวเองนี่แหละเอามา ฮัลโหลนี่คือเพื่อนๆครับวันนี้เพื่อนผมนะ จะมาร่วมทริปกันในวันนี้สนุกสนานแน่นอนนี่คุณธนเขตนะฮะครับนะฮะภรรยาของพี่ออยธนาและครอบครัวของเธอนะครับ ผู้ร่วมทริป
เฮ้ยไอ family ด้วยนะ
เดี๋ยววันนี้จะให้นมเสือ แล้วก็ดูยีราฟ แล้วก็อะไรไม่รู้เพราะมาครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้คือเป็นลูกเสืออายุเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้นะฮะอายุประมาณ8 เดือนครับผมน้องเสือโคร่งครับ
กัด baby อยู่
ส้มจี๊ดและส้มหยุด
กัดไหมฮะ
กัดไม่เหลือครับผม
กัดไม่เหลือเลยฮะ
ไม่ใช่ฮะล้อเล่นครับ
เดี๋ยวจะข่วนเลย คุณพี่ฮะคุณพี่ฮะตั้งแต่คุณพี่อยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วฮะ
ก็อยู่มาสักพัก
สักพักไม่เคยโดนเสือกัดเลยใช่ไหม
ไม่เคยโดน
ไม่เคยโดนเสือกัดเลยนะ
มีอะไรให้ฟังเจ้าหน้าที่อย่างเดียวค่ะ
อันนี้โดนอะไรนี่โดนอะไร
ไม่เกี่ยว
ไฟล้ม
โอ้โห โอเคโอเคไป
วางไว้ก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวเขาจะโฟกัสไปของ
กระเป๋าอะไรเอาออกให้หมดเลยจ้าเมนี่
เขาจะโฟกัสไปของ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นาฬิกาจะเอาออกก็เอาออกนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเวลาที่น้องเขาเล่นกับเรา หรือว่าเขารวบมือเราเขาอาจจะทำให้
เสียหาย
เราเสียหายเกิด
แต่นี่ใส่ได้
อะไรเงี้ยค่ะ
นี่นากลัวไหมคะ กลัวไหม
กลัวไหมคะ ไม่กลัว
ไม่กลัวเนาะระหว่างเสือกับหมาม้าลีนากลัวใครมากกว่าลูก กลัวใครคะ
เสือกับมาม่าหรือกลัวอะไร
ระหว่างเสือกับหมาม้าเนี่ยมีกรงเสือกับกรงหมาม้าหนูจะอยู่กรงอะไรลูก
เสือ
ดีนาตอบว่าจะอยู่กรงเสือ ไม่อยู่กรงหมาม้า โจฮะอย่างนี้คือเราต้องจ่ายบัตรต่างหากไหมฮะหรือว่าไงครับ
ป้อนนมลูกเสือเนี่ย ท่าละ200 บาทเรามีขวดนมให้1ขวด หมดขวดนมแล้วเราก็คือเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับอีกแบบนึงคือ550 บาทสามารถเข้ามาอยู่กับเขาไม่ว่าจะเป็นป้อนนมหรือคุกคีเล่นกับเขาเนี่ย10 นาที550 บาทมี2แบบให้เลือกครับ
ลีนาไหวไหมคะลูก
โอเคไหมคะ
ไหวนะ
ขึ้นหน่อย
อันนี้ต้องนั่งก่อน1คนนะคะหลังจากนั้นให้สิงโตขึ้นมานั่งที่ตักก่อนแล้วอีก2คนค่อยนั่งค่ะ
โอเคก็ให้ลีนานั่งก่อนเนาะ เหลือให้หลานค่อยมาโอเค คุณพ่อนั่งค่ะลีนาคุณพ่อนั่งก่อนค่ะ
อ๋อ
คุณพ่อ
มา
พ่อแม่ลูกลีนาเป็นลีนาไม่ใช่ค่ะ
เราก็ไปนิดนึงค่ะ
กระเถิบไป
โอเคแบมือข้างซ้ายค่ะ
แบมือข้างซ้าย
กำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อมือข้างนี้ซ่อนไว้นิดนึงเมื่อน้องขึ้นมาดื่มนมปุ๊บเราจะกระดกขวดนมเล็กน้อยไม่ให้มีลมนะคะแต่ไม่ดำนะคะน้องก็อาจจะสำลักได้นะคะแล้วก็ห้ามใส่มือไปมากได้ลูบหัวได้แต่
ครับ มาเลยเปิดมาเลย จ้า
ชื่ออะไรก่อนชื่ออะไรก่อน
นาเนีย
นาเนียชื่อนาเนีย
เหมือนเขารู้ตัวนะ
นาเนีย
โอ้ทำไมมันหิวขนาดนี้อะลูก
นาดูดิ
นาเนีย
เด็กน้อยฮะเห็นขวดนมก็อยากจะ
โอ้แบบหิว
ไม่ได้ให้เขากินคนอื่น
อ๋อ
ไปเราไปนั่ง
เหมือนผมเลย
ด้านหลังได้เลยครับ
มาเลยค่ะ มาเลยมาเลยรูปได้เลยลูก รูปเลยรูปเลย โอ้ทำไม มันเป็นอย่างนี้ลูก
น่ารัก น่ารักอ่ะ กินใหญ่เลย
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โหดูแบบว่า
ไม่ยอม
ต่อเลย
ไม่ยอม
ต่อเลย
มาแล้วลูกตื่นเต้นเดี๋ยวมันจะกระโดดขึ้นมานะลีนา มาค่ะซิมบ้าค่ะเล่นขึ้นมาค่ะ
หาไม่เจอลูก
อันนี้นมอยู่นี่ลูก
โอ้ยลูกเอ้ยจะรีบไปไหน
กระโดดกระโดด
อันนี้น้องยังเล็กอยู่ค่ะยังเล็กอยู่
เก่งหน่อยลูกเอามือจับได้เอามือจับได้
จับให้น้องนิดนึงค่ะ
จับได้จับได้
จับโอ้ลีนา
บาสมันยาบาลจีชีวาวา บาสมันยาบาลจีชีวาวา
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
โอเค
ให้ลีนาจับมือกับเขาเหรอ
ไป
หมดแล้วค่ะ
ไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย
ตื่นเต้นไหม
จะกินนมบ้างจะกินนมแบบนี้บ้าง จะปีนมานม
มา โอเคค่ะ อะไรต่อคะ
ทำอะไรนะพี่โจ้ฮะ
เดี๋ยวเราจะป้อนน้องเสือโคร่งกันครับ
ต่อไปใครอยากเข้ามา พี่เขตเหรอ
เขตเองก็ได้
เขตมา
มา
น้องเขตครับ
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยว เคยป้อน
เอาจริงนะ
ในชีวิตเคยป้อนนมใครไหม
ไม่เคยป้อนเคยแต่ดูด
ได้แล้วหนึ่งดอก
เอาจริงนะ กูกลัวพี่
จริงเหรอ
จริงไม่เราคิดว่าตัวนู้นน่ารักอันนี้คือผมตัวนี้
ใช่ตัวนี้ แล้วมึงก่อนด้วย
มีอะไรก็ฝากพ่อแม่ผมด้วยแล้วกัน
พี่ต้อย ก็พี่ต้อยทำงานอยู่นี่มาสักพักนึงพี่ต้อยก็ไม่เคยโดนอะไรเนาะ
ไม่เคยค่ะที่มาก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วยังไม่เคยโดน
ยังเนาะ
ยังนะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโอ้โห ตัวใหญ่ว่ะ ยืนให้นมอะครับปกตินอน
นั่นแหละจะงับตูดแล้ว
นมเมื่อเสือนะคะเดินมาจากน้องเขาเพื่อมาดื่มนมปุ๊บเราจะกระดกขวดนมเล็กน้อยนะคะเขายืนสองขากระดกนมเล็กน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่
เอาจริงนะเอาจริงนะไม่มาทำเหรอ
ไม่เดี๋ยวทำเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
1 2 3อย่าปล่อยขวดนมค่ะยกไว้ค่ะโอเค ยกสูงๆค่ะคุณ
โอเค
ยกสูงๆนิดนึงโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
นิดหน่อยดึงเข้าหาตัวโอเค
อันนี้หลอกเพื่อนมา บอกว่ามาดู
ยีราฟอยู่ไหนครับผม
ยีราฟ
ก่อนไปยีราฟก็ต้องตื่นเต้นกับน้องเสือก่อนน่ารัก
เบื่อแล้วเป็นเสืออย่าเป็นเหยื่อให้เธอขย้ำ
ลูบหัวน้องค่ะ
ครับไม่เอาอ่ะ
เอาลูบหัวน้องค่ะจับแน่นๆไหมคุณ
จับไว้แล้วครับ
จับไว้เลยค่ะ
จับไว้แล้ว
โอเคจับให้ทรงตัวไว้ค่ะ
ครับ
ลูบหัวน้อง
โอเคไม่ได้ครับ น้องไม่ไหวแล้วครับ เอาจริงน้องไม่ไหวแล้วครับ
เจ้าหน้าที่เอาคืนเลยนะคะ
ครับ ครับครับ
ผมป้อนอย่างนี้ได้อีกไหม
ได้พี่ดีกว่า
โอ้ตัวใหญ่ชิบเป่งเลยอ่ะ มาเลยลูก
พี่จะเข้าใจตอนที่มันกระโจนเข้ามาพี่
มาเลยฮะส้มจี๊ดมาลูกมา
ขวดนมนะ
มาส้มจี๊ด โอเค
ยกขวดนมขึ้นค่ะ
แหมแล้วมองอย่ามองตางั้นสิลูก
ใช่ไง
อย่ามองตางั้นสิลูก
น่ากลัวมากอะ
น่ารักอ่ะ
พี่มี่ลองให้เสือกระโดดบ้างดิ
เหรอ แม่นี่ถ่ายหน่อยได้แล้วมาแล้วเหรอ
ขึ้นมายกขึ้นมาค่ะยกสูง
อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ด
โอเคของมือยกขึ้นสูงค่ะ
หน้าตา
1 2ทำตัวตรงๆ
ดูจากหน้าตา
จับแน่นๆค่ะอย่าปล่อยขวดนมนะอย่าดึงหาเสืออย่าดันหาเสือค่ะ
อย่า
หนักมากนิ่งๆก่อนค่ะ
นิ่งๆนิ่งๆไว้ลูก
เป็นยังไง มันความรู้สึกเป็นไงคะ
ต่อไปนะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถบัส ไปดู ยีราฟ แล้วก็ไปดูสิงสารสัตว์ต่างๆ แต่สำหรับผมอะ ผมชินแล้วผมเห็นสัตว์ทุกวัน
เห็นกระจกสินะ
เรียกใครเรียกกวางเรียกกัวนะ
ถ้าได้ภาพอย่างไรจะแจ้งผมนะขยับไปเรื่อยๆ
นี่มา
ลงได้มอง ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ
ขอโทษกลัว
ตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขานะครับตอนนี้ตัวเมีย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวช่วงต้นฝน
ก็ให้อาหารเขาก็กินอาหารของเขา ไปโอเคครับปิดนั่นปิด
เดี๋ยวเราจะไปโซนต่อไปกันนะครับ
แต่เสือเขาก็จะเห็นกัน
โซนนึงแล้วนี่นะ
เขาจะเห็นนี่นอนนี่
อีกโซนนึงนี่นะยืน
ทำอย่างนี้แล้วให้อาหารเสือ
ได้มึงเอาก่อนเลย
ไม่ต้องห่วงฮะท่านี้เดี๋ยวไว้ป้อนยีราฟแน่นอน
เออ
พี่เล่าประวัติหมีควายให้ฟังหน่อย
ประวัติหมีควายเนี่ยคือเขาก็เริ่มต้นจากตอนแรกเขาก็ไปเรียนที่ซานฟรานก่อน ไปซานฟราน ลองยืนอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวเราไปซาฟารีบัสของเราเนี่ยมีทั้งหมด 8 โซน
ครับ
นะฮะในโซนสุดท้ายเราจะเป็นไฮไลท์ก็คือโซนยีราฟนะครับโดยที่เราจะเปิดหน้าต่างป้อนอาหารให้กับเขา
แปลว่าเดี๋ยวเขาจะเอาหัวเข้ามาในนี้
ถูกต้องครับผม
โอเคเอาปรบมือสิครับไป กุศลธรรมากุศลธรรมา นกอะไร
นกเขา
นกกระจอกเทศ
โอ๊ยตลกอ่ะ
เดี๋ยวนี้พิธีกรชิงร้อยเขาเล่นแบบนี้แล้ว
เล่นมุกแบบนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
ไปปิดไปเลยฮะ
มานี่มานี่มานี่
โอ้ยไม่มี
นี่นะ
อยากกินอยาก
เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่าเปิดหมด
แมนนี่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่าเปิดหมด
ฝั่งนี้แหมรู้อย่ารู้มากอย่ารู้มากอย่ารู้มาก รู้มากอ่ะ
แบบนี้ หมดเลย
นี่มันอยู่ตรงนู้นนี่เลยนะ มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยอย่าแย่งดิอย่าแย่ง อย่าแย่ง ออกก่อน
ฝากไว้ก่อน
โอ้โห
นี่นะจับได้จับได้
มันรู้มาก
หมดแล้ว
ถอยไป
ยืนป้อนก็ได้นะครับยืนป้อนดีกว่า
ทีนี่มันแบบโหลงเลยอ่ะ
นี่นะตรงนี้ด้วย
อันนี้ก็ใกล้ไป
โทรศัพท์หล่นแล้ว
ฮะป้อนแบบเมาส์ชูเมาส์นะฮะ
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปจอด เอาหัวกลับมาให้ประตูไปทางฝั่งรถหน้ารถทางรถครับ
ว่าตัวมันสั่นยิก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  โอ้ตายตาย เฮ้ยได้เซลฟี่กับนางด้วยนะ
มาเลยมาเลยอะไรอ่ะ
ให้ทำอะไรอ่ะเหมือนหมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราตะลุยกันก่อน
ต้องเดินตามเขานะเดี๋ยวยีราฟมันจะลง ด้านนี้เลยนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนกระโปรงรถนั่งกระโปรงรถนะครับ
น้องบางหน้าบางกล้องนี่ผลักได้เลยนะ
ผลักได้ใช่ไหมฮะ
ผลักน้องออกจับได้ผลักได้
ไม่ใช่ผลักนู่น
โอ้เร็ว
แมนนี่ ว้าย แมนนี่ เดี๋ยวยีราฟมาเอาด้วยหรอก ตลอดเวลาได้ทุกที นาว ยูซีมี่
เฮ้ยต้องมาว่ะจุดนี้แม่งเดือด น่ารักมากเลยอ่ะ หมูป่า ชะนี
ลาดลาด
ดีมาก
ค่อยนะครับไม่ต้องวิ่งไม่ต้องโดดนะครับค่อยๆลงครับ
ในขณะนี้นะฮะเราก็มาในโซนที่จะ เขาเรียกว่า จูงเสือพี่โจ้มีเชือกอีกไหมฮะ
มีหลายเส้นเลย
มีหลายเส้นสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเส้นเอาสักเส้นหนึ่งที่แบบว่าใส่คอคนนี้ได้ไหมฮะ
สบายมากเลยครับเลือกได้เลยฮะมีสั้นยาวครับ
ได้ชอบยาวค่ะ
สำหรับเชือกเส้นสั้นก็พี่จะเป็นคนจูง แต่ยืนระยะเอวเสือขาหลัง ยืนจับได้ลูกได้เลยห้ามเดินนำหน้า ห้ามดึงเชือกตึง
ครับ
เดินให้ทันเสือ แค่นั้นพอ
แว่นตาดำไม่แว่นตาดำพกไว้ตรงนี้ก่อนเวลาเสือนั่งหรือเสือนอนเนี่ยคุณก็เอามาใส่ เวลาเขาหันขึ้นมามองเราก็ไม่เห็นดวงตา
ไม่เห็นแววตาแล้วเขาจะระแวงฮะ
มา เขาชื่ออะไรครับ
ผิงอันครับผม
ผิงอันรอพี่ซีด้วยลูกไป
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผิง
เครื่องกำลังฟิตอยู่
วันนี้ตอนออกสตาร์ทเริ่มแรกเนี่ยเขาจะรีบเดิน
เหมือนพาหมาแมวเดินเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ถ่ายกล้อง
รันรันพร้อมกันเลยรันเลยฮะ
ไปวิ่งไหมวิ่งไหม
วิ่ง
อยากวิ่งไป
วิ่งวิ่งวิ่ง ให้รันรันรอตะกล้องด้วยรันฮัลโหล
กางเกงหลุดครับตะกล้อง
รันรอด้วย
นี่ตัวเขาก็แบบรูปได้แบบโอ้สบายสบายฮะ มาเอาไหม ผิงอันลูก
จับได้ตั้งแต่หัวยันหางเลยฮะ
นี่ถ่ายมือถือหน่อย
1 2 3ดี1 2 3ผิงอันลูก ผิงอัน
มา
กล้องนิดนึงไม่ค่อยมองกล้อง
ไม่ต้องจับตึงฮะไม่ต้องจับตึงหย่อนเดินเข้าใกล้
ให้ทันครับ
ขาอ่อน
อุ้ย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 ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ก็มาด้วยกัน
ใจเย็นตกใจอะไรลูก
เขาเล่นกับแมนนี่
สายเนี่ยฮะ
อ๋อสายแมนนี่เก็บสายไอ้ไว้เลย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมฝากนะก่อนครับ ได้เมื่อกี้เขาไม่ได้เอาเล็บออกมาเขาโอเค
โอเคเขาเล่นเขาเล่น
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
ถ้ามาที่กาญจนบุรีเนาะสวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คครับมาเจอพี่โจนาทิพย์น้องโทน entertain ตลอดทั้งทริปนะเสือไม่ออกมาหมีไม่ออกมาไม่ต้องกลัวคุณดู3คนนี้ก็สนุกแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไปขอบคุณมาก
ไปไหนต่อ
ไปไหนก็ไปตามมา
ประเด็นคือไม่รู้เหมือนกัน ชูสูง
โอ้โหโอ้โห นี่ใจคอจะไม่ให้กูถ่ายรูปเลยหรือไงเนี่ยฮะ
ใช่ครับถ้าเป็นแบบนี้คือจะวุ่นวายนิดนึงครับ
ครับผมนั่นแหละฮะอยากได้ความวุ่นวายแบบนี้ครับ